สัตว์ พวกมึงเคยเจอปะวะ คนที่แม่งคิดว่าตัวเองแม่งโคตรเท่โคตรเจ๋งอะทั้งๆที่แม่งอะก็เป็นแค่คนธรรมดาแบบกูนี่แหละ กูเนี่ยเจอมานะ เดินเข้ามาในวงทีแม่งทำเป็นคุยเรื่องใหญ่ คุยอะไรแม่งก็เข้าตัวเองหมด กูฟังแล้วแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งหลงตัวเองจนไม่รู้ตัวเลยหรือไงวะ พวกนี้มันไม่ใช่ไม่มั่นใจนะเว้ย มั่นใจอะดี แต่นี่แม่งคือโคตรจะหลงตัวเองเลยว่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอะแม่งเอามาขยายใหญ่จนเป็นเวอร์ แม่งทำงานนิดเดียวก็บอกกูเนี่ยแหละคือหัวใจหลักของโปรเจกต์ ทั้งๆที่จริงๆอะก็มีคนอื่นช่วยทั้งนั้นแหละ แต่ที่น่ารำคาญที่สุดนะเว้ย เวลากูอยู่กับมันน่ะมันทำให้ตัวกูรู้สึกว่าตัวกูเล็กลงนะเว้ย คือแม่งอะไม่ได้ทำให้กู inspire เลยนะเว้ยทำให้กูอะไม่อยากอยู่ใกล้อะเพราะทุกคำพูดอะแม่งคือการปั่นอีโก้ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเว้ย สุดท้ายอะคนรอบข้างแม่งก็เบื่อ จนแม่งเหลือแต่ตัวเอง เอาจริงๆนะเว้ยพวกมึง กูว่านะ คนมั่นใจกับคนหลงตัวเองเนี่ยแม่งมีเส้นบางๆกั้นอยู่ว่ะ บางทีอะแม่งแทบจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าใครจริงใจหรือใครโคตร fake แล้วพวกมึงอะเคยเจอคนที่หลงตัวเองแบบนี้บ้างปะวะเล่ามาในคอมเมนต์หน่อยดิ หรือแชร์ไปให้เพื่อนแม่งดูเลย จะได้รู้ว่ามันกำลังพูดถึงตัวเองอยู่หรือเปล่า แชร์ไป